สวัสดีค่ะ ดราม่าแล้วหนุ่มกรรชัยจัดโหนกระแสตามอารมณ์ เรียกได้ว่ากระแสดราม่าไม่เข้าใครออกใครจริงๆ ล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ยังโดนเพจอีซอขยี้ข่าว อีซอได้ออกมาเผยข้อความของผู้ใช้ X รายหนึ่ง พี่หนุ่มโดนแล้ว ชาวทวิตบอกจัดโหนกระแสตามอารมณ์คิดอย่างไรกัน ความคิดเห็นชาวโซเชียล ปกติไม่ค่อยเม้นอะไรพวกนี้นะ แต่คือดูผลงานเขานะ มันมีบ้างแหละที่เขาพลาด แต่คือส่วนใหญ่แล้วที่เขาจัดมามันเป็นประโยชน์มากกว่า 90% น่ะ และถ้ามุงใช้จักรยานในการชม เรื่องหมอดูเนี่ย เขาก็บอกตลอด รายการป่ะ ไม่เชื่อไม่ชอบใจให้ดูเพื่อความบันเทิง แต่ถ้าใครเชื่อก็ให้เป็นอุทาหรณ์ ส่วนเรื่องชีตัก ถึงนางไม่แซะ เรื่องมันแดงขนาดนี้คิดว่าโหนกระแส จะออกแค่วันเดียวเหรอ คิดสิคิด เขาต้องขยี้อยู่แล้วป่ะ ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยที่ตามเรื่องแม่ค้าออนไลน์ทองปลอม ร่ำรวยผิดปกติ จนตอนนี้ได้นอนคุก และประชาชนหูตาสว่างมากขึ้น ดีกว่าอีแอคหลุมที่ไม่ทำอะไรขอบคุณค่ะ รายการของเขาอ่ะ เขาจะทำอะไรก็ได้ เคสไหนเราอยากเผือกเราก็ดู เคสไหนไม่ชอบ ก็ไม่ดูแค่นั้น แฮชแท็กใดๆคือโหนกระแส ไม่ใช่รัฐบาล ที่จะต้องแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน ก็มีบันเทิงบ้างสาระบ้าง วันไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านดูรายการอื่นแค่นั้น อยู่ดีๆก็อยากมีเรื่องสินะ จะใช้แอคอะไรเขารู้ตัวหมดนะ ถ้าเขาจะเข้าข้างจริง เขาจะเอ่ยเรื่องนี้ออกมาเองเหรอ เขาไม่พูด ก็ไม่มีใครรู้นะสาว ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ